สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่อู่ช่างนัดครับ ให้ช่างนัดตัดแหนบออกอีกหน่อยนึงครับ อยากให้ท้ายมันย่อลงมาอีกนิดนึง อยากเป็นวัยรุ่นครับ โอ้โห นะฮะ ตอนนี้ล้อหน้ากับล้อหลังนี่ รู้สึกว่ามันจะซุ้มมันจะเสมอกันนะครับ เราก็จะให้ช่างนัดเขาตัดแหนบนะครับ ตัดแหนบเอาออกนิดนึง เพื่อให้ท้ายมันย่อลงมาอีกหน่อยนึงนะฮะ เฮ้ย ไฟลุกแล้ว <laughs> ไฟลุกช่างนัด ต้องใช้ไม้กระดานนะมั้ง ทนไม่ไหวครับ <laughs> ไฟลุกครับ ทนไม่ไหว ใช้เหล็กหรือว่าใช้ไม้กระดานเอา โอ้โห ฟันท่วมเลยครับช่างนัดจุดทีเดียว <laughs> นี่นะครับ เราจะให้ช่างนัดตัดแหนบนะครับ ตัดแหนบออกอีกนิดนึงนะครับ เนื่องจากวันนั้นผมตัดเองแล้วตัดไม่หมดครับนะฮะ ลองดู ก็ใช้ไฟเฉือนเลยครับ นี่ฮะ จะให้เพื่อนๆดูแหนบครับ ดูแหนบผม แหม จะตัดไอ้แผ่นที่สี่เอาออกไปหน่อยครับ ไฟมันจะกระเด็นย้อนกลับไปเปล่าช่างนัด ไปหาช่างนัดเปล่าระวังนะ
ครับ
นี่ครับ
ไม่เป็นไรครับกลัวยางระเบิด
ตัดแหนบอีกนิดนึง เพื่อให้ รถมันย่อลงมาอีกหน่อยนึงครับนะฮะ อยากให้ท้ายต่ำกว่าข้างหน้าครับ หน้ามันจะได้เชิดเชิดนิดๆนะฮะ อยากเป็นคนหน้าเชิดครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่อู่ช่างนัดนะฮะ นี่ครับ คันนี้อู่ช่างนัดก็แต่งเติมเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ เป็นรถกระบะดัมนะครับ เริ่มทำตั้งแต่รถหนึ่งคันเลยครับนะฮะ นี่ดามชัสซีเข้าไป เสริมแหนบเข้าไป แล้วก็ใส่เพลาลอยด้วย แล้วก็ทำกระบะดำด้วยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห คันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เหลือแค่ทำสีอย่างเดียวครับ นี่ฮะ ให้เพื่อนๆดูครับ ตอนนี้ให้ช่างนัดตัดแหนบให้นิดนึง เพื่อให้ท้ายย่อลงมาอีกหน่อยนึงครับ โอ้โห นี่ครับ ระวังนะ ระวังนะ เราเร่งไฟตัดเลยครับ ระวังนะ ใต้ท้องมันเตี้ยครับทำงานลำบากฮะ ระวังมือนะ โอ้โห เป็นช่างนี่ ต้องนอนอยู่ใต้ท้องครับ <laughs> สุดยอด นี่ครับ ในเวลาว่างๆก็ให้เพื่อนๆดูรถดำกันครับนี่ครับ
นี่ครับ
นี่ออกมาหนึ่งชิ้นแล้วครับนี่ฮะนี่
แต่ มัน
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดี ก็ มันก็น่าจะดีกว่าเดิมครับ
นี่ครับทรงแหนบเหลือแค่3แผ่นครับ
ใช่ใช่พี่แหนบมันตรงอะ ใช่ไหม
คือมันมองไม่ออกไงเพราะรถมันเอียงไง
เนี่ย เออใช่ครับ
รถมันยังเอียงอยู่ไงเดี๋ยวเราตัดข้างงู้นแล้วเดี๋ยวเราเอารถลงไปพื้นเสมอ
ตรงที่พื้นเนี่ยใช่ครับ
ใช่ใช่มันต้องลองดูก่อน
ข้าง
เดี๋ยวเราลองอีกข้างหนึ่งครับ นี่ครับ เอาแหนบออกอีกหน่อยนึง <laughs> ระวังร้อนเดี๋ยว เขี่ยออกนิดนึง เดี๋ยวร้อนครับเดี๋ยวร้อน อยากให้ท้ายย่อลงมานิดนึง เดี๋ยวผมจะลองใช้ตลับเมตรวัดข้างงู้น ไม่แน่ใจว่า ข้างงู้นมันมีอยู่ประมาณเท่าไหร่ นี่ครับคันนี้ก็เป็นรถของช่างนัดนะฮะ เห็นไหมครับ คันนี้ซื้อมา60,000นะฮะ ทุกอย่างครบชุดเลย แล้วก็ช่างนัดก็แต่งเติมดามแชสซีเข้าไปทำกระบะดัม ใส่ชุดยกไฮดรอลิก ใส่ชุดปั่นน้ำมันเข้าไป ช่างนัดก็ทำเรื่อยๆครับรถตัวเองนะฮะต่อไปก็จะเป็นรถดัม นี่ มีเวลาว่างๆ ทำรถให้ลูกค้าเสร็จช่างนัดก็ทำรถตัวเองครับ แต่คันนี้รถผมครับนี่ฮะ ส่วนคันนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ISUZU TFR ฝาทองครับ เหลือแค่ทำสีนะครับ นี่ฮะมีรถมาหนึ่งคันนี่เอามาปรับแต่งที่อู่ช่างนัดนะครับคันนี้นี่เห็นเขาบอกว่างบประมาณ150,000นะครับ มาเดี๋ยวผมจะวัดซุ้มล้อก่อน เดี๋ยวดูว่าเวลาที่เราตัดแหนบย่นลงไปนั้น มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ประมาณ15เซน ประมาณ15เซน เดี๋ยวเราจะตัดแหนบออกอีกนิดนึง แล้วเราจะดูทรงกันนะว่ามันจะย่อลงไปไหมเดี๋ยวเราจะต้องเลื่อนรถลงไปพื้นเสมอๆนะครับเพราะว่าตอนนี้รถมันเอียงอยู่เนาะ ก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะว่ารถมันเตี้ยครับ
เอาเลยนะครับ
เอาเลยตัดเลย15เซนนะครับพี่น้องช่วยจำด้วยนะครับผมขี้ลืมด้วยครับ <laughs> นี่ครับ รถดำ โอ้ฉะนั้นรับต่อเติมรถดำนะครับ เอาออนิวทำรถดำดีไหม <laughs> งบประมาณ150,000นะครับ โอ้โหเอาละครับช่างนัดก็ตัดแล้วครับ ดูที่ว่าตัดไปแล้วมันจะย่อลงมาไหม ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ เดี๋ยวเราจะต้องเลื่อนรถลงไปที่เสมอๆก่อนนะฮะถึงจะได้รู้ว่า มันย่ออยู่ในระดับไหน จากนั้นก็ใส่แว่นตาด้วยครับ safety หน่อย เอาละครับ โอเค ออกไหมยังไม่ออกครับ เดี๋ยวเรามาดูทรงกัน ให้ท้ายต่ำกว่าข้างหน้านิดนึงนะครับ เพราะรถผมเนี่ยไม่ได้บรรทุกอะไรเนาะ ก็เลยอยากจะให้ท้ายมันต่ำลงมาอีกนิดนึง ตอนนั้นผมเสริมแหนบมามีแหนบ กระดานด้านล่างเป็นแหนบกลับนะฮะผมทำแหนบกลับไว้แล้วก็แหนบชุดบนประมาณ4แผ่น รู้สึกว่ารถมันยังสูงไม่หน่อยนะครับก็เลยอยากให้ท้ายมันเตี้ยเนาะ ก็เลยตัดแหนบ เพื่อให้มันเตี้ยนะจริงๆเปลี่ยนตรงเตงมันก็เตี้ยลงแล้วนะแต่ว่า ไม่ได้เปลี่ยนมันครับใช้วิธีการตัดแหนบเอาเพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรเนาะ โอ้ระวังร้อนระวังร้อน เราจะลองมาวัดดูนะครับ15 เซน ยังเท่าเดิมไหมช่างนัดมันไม่ลงว่ะ15 เซนเท่าเดิม หรือว่ารถมันยัง ไม่ลงเพราะว่ามันเสมอก็ไม่รู้
ต้องเอาไปจอดที่พื้นดู
ต้องลองเอาไปจอดที่พื้นดูนะ
พื้นเรียบๆเนาะ
แล้วดูทรงกันว่ามันจะเป็นยังไง ไปเดี๋ยวเราจะเลื่อนรถออกไปจอด ที่ทรงแบบว่าเสมอๆนะครับเฮ้ยมานี่เร็วมาเลื่อนรถหน่อยเร็ว มาช่วยกันทำมาหากินหน่อย เฮ้ยเอ็งเลื่อนรถออกไปที่เสมอให้ทีอ่ะนู่นอ่ะออกไปนู่นอ่ะไปตรงที่เสมออยากจะดูทรงมันว่ามันจะย่อลงมาไหม
ให้ผมขับไป
เออเอ็งขับไปตรงที่เสมอนู่นน่ะ แม่พอเมียมานี่แอบไปจีบเมียอยู่เลยนะ ไร้กาจริงเป้ยนี่
เสร็จแล้วเหรอคะ
เนี่ยกำลังเดี๋ยวลองเลื่อนรถออกไปดูก่อนว่ามันจะเสมอไหม
หน้าวัดอ่ะ กลางคุ้มเลย
เอาเราลองมาดูครับเดี๋ยวให้น้องเป้ยดัมซิ่งเขา เลื่อนรถลงมาครับ
แรกอันนี้ว่า
เอาว่างว่างมาเลยว่าง อ้าวไม้หนุนล้อ โอเค เอาแล้วออกมาเลยออกมาเลย ดูครับดูทรงครับโอ้โห ท้ายย่อแล้วหรือยัง แหมเฮ้ยใช้ได้แล้วว่ะ ได้ละรู้สึกว่า ไหนดูดิ เอ๊ มันก็ยัง ไม่ลงอ่ะช่างนั้น
แทงเลยนะ
ลงมานิดนึงแต่ว่า
ไม่จอดเบี้ยวว่ะพี่
ฮะ
นะพี่ ไม่จอดรถเบี้ยวว่ะ
จะระเบียว
ผมส่งแล้วก็
ฮะ ดูดิ มันก็ยังไม่ลงเท่าไหร่วะช่างนั้น
อันนี้
ไหนลองดูดิเดี๋ยววัดหน่อย ตอนนั้นมัน15ตอนนี้เหลือ12
โอ้ยบุกไป3
ไม่ใช่แต่ว่าสองข้างมันเอียงไม่เท่ากันไงเพราะรถมันขึ้นไปเอียงไงตอนนี้12 12เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูข้างนี้นะ เดี๋ยวดูนะ12ข้างนู้น12เดี๋ยวดูข้างนี้นะ ข้างนี้ก็12
ไอ้ท่านใส่อยู่ล้อเราเนี่ย
เอ๊ไหนเอ็งเป้ยเอ็งลองยืนท้ายดิเอ็งสามคนน่ะเดี๋ยวลองยืนท้ายดิ เอ็งสามคนเลยไหนดูดิเดี๋ยวพี่จะดูทรงมัน ลองยืนท้าย
หักไหมอะพี่
เอสหักมาเนี่ย
ไม่หักหรอก ถ้าหักก็ต้องโทษช่างเอสอ่ะ
กล้องละ
เอายืนเลย มันต้องทรงเนี้ย
ทำไม
เดี๋ยวนะ
หลับไม่แทงหลับไม่แทง
เดี๋ยวเอาตลับไม่แทงก่อนเฮ้ยมันต้องทรงนี้เนี่ยทรงนี้
ต้องใส่ตัวโหลดอันนี้
มันต้อง10 นิ้ว
โอ้10 นิ้ว แล้วทำไมจะ10 นิ้วอ่ะ
ใส่ตัวโหลด
เอ้ยไม่ใช่มันต้อง10 เซน ไม่คือเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อ๋ออาจจะต้อง10 เซน
10 เซนคือมันต้องอยู่ทรงเนี้ยมันจะสวยเลย ทรงนี้
ทำไมจะได้ตรงเนี้ย
ก็ตัดแหนบเอาอีกไง
ตัดท้ายไม่ช่วยอะไรต้องเอาออก เออก็เอาแผ่นล่างออก ตัดท้ายไม่ได้ช่วยอะไรนะมันต้องเราจะเอาออก
พี่น้อง
ไม่ ตัดข้างหน้า นี่ไงเนี่ยช่างนั้นมาดูช่างนั้นมาดู ช่างนั้น
ต้องตัดทั้งคู่เลยเหรอพี่ใช่ไหม
คือแผ่นที่3อ่ะนึกออกไหมตอนเนี้ย
ครับ
แผ่นที่3อ่ะเองเอาออกเลย
ครับ
ให้มันเหลือ2 แผ่นข้างหน้า
ตัดผิดไปโดนแดดหูไปไหนละมึง
อะไรนะพี่อันนี้เหรอ
เห็นไหม
เอานี่เหรอ
เขาประมาณนี้เขาไม่เคยครับ
ครึ่งหนึ่งพอมั้งพี่ พอไหมหรือว่าเท่ากันเลย
คิดว่าเท่าครึ่งหนึ่งมันจะลงไหม
มันก็ ไม่น่าพี่
ไม่น่าลงไม่น่าลงนี่หมายถึงว่ารถมันจะไม่ย่อลงมาอีกงั้นเหรอ ไหนพี่ดูทรงใหม่ดิหรือว่าจะเอาแค่นี้พอวะ ถ้าจะไปตัดย่อกว่านี้อีกเดี๋ยวเลยท้ายห้อยไปมากเกินแล้วเลย เข้าที่ต่ำลำบากก็ยิงไหนฉะนั้นลองหลบดิ แต่อันนี้มัน
ไม่เก๊นะพี่
ก็คิดว่ามันลงมาแล้วนะ
ก็ไม่เก๊นะ
มันก็ลงมาหน่อยนึงนี่ แต่หน่อยแค่ไหนไม่รู้
หรือว่าวิ่งไปนานๆเดี๋ยวมันจะย่อเองเอาแค่นี้แหละไม่ต้องเอาละ
ค่อยๆอีกนะครับเดี๋ยววันไหนเอาอีก เอาทีละนิด
เนาะ
พี่เอาไปลองดูก่อน
เดี๋ยวมาอีกตอนนี้ไม่อยากเนี่ย
เดี๋ยว
ถ้าเครียดเลยก็จะ
<laughs>
ตัดไปตูมเดียวเอา ไปไม่ได้แล้วพี่
ไอ้ต่อไอ้ตันเรื่องเล็กไอ้ต่อเรื่องใหญ่
ต่อไม่ได้แล้วพี่
มันต่อไม่ได้ใช่ไหม
ต่อเรื่องใหญ่
เอาแหละงั้นเอาแค่นี้แหละลองไปดูก่อนพอวิ่งไปนานๆอ่ะเดี๋ยวมันล้าๆมันก็จะหย่อนลงมาอีกหน่อยนะคิดว่านะขนาดนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ ไหนดูดิ เอาแหละเอาขนาดนี้พอ มันก็เตี้ยลงมากกว่าเดิมตั้งเยอะแล้วนะโอ้ ไหนดูข้างหน้าเพราะตอนนั้นเราวัดนะข้างหน้ากับข้างหลังมันเท่ากันเลยเดี๋ยวดูนะว่าข้างหลังมันลงมาเยอะไหม ตอนนี้ข้างหน้า13ถูกแล้วตอนเนี้ยข้างหลังอ่ะ
เซนหนึ่ง
12เซนหนึ่งใช้ได้ใช้ได้ ใช่ใช่ใช่ ลงมาเซนหนึ่งแล้ว แต่จริงๆอ่ะอยากให้มันลงอีกสัก2เซนนะแต่ว่าเอาแค่นี้ละพอละเผื่อวิ่งไปนานๆแล้วเอาไว้ให้มันแหนบมันกระเด้งมั่งเลยเดี๋ยวเลยเอาแหนบออกเกลี้ยงก็พอดีละงามเลย12ข้างหน้า13ข้างหลัง 12ก็ลงมา1เซนละใช่ไหม
ลงมาเส้นแล้ว
วะเขาท่าดีวะพอละเอาแค่นี้แหละช่างนั้น
เดี๋ยวขากลับมาจะหาหมอตาอีก
<laughs> ข้างหน้า13ข้างหลัง12นะครับ อันนี้ข้างหลังก็12เนาะเดี๋ยวลองวัดข้างหน้าดูนะฮะ13ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ ยังไงมันก็ เตี้ยลงกว่าเดิมละ ให้ดูส่ง มันต้องหน้าเชิดๆหน่อยท้ายทิ่มลงไปนิดนึงอันนี้มันจะสูตรวัยรุ่นไง โอเค ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะโอเคนะครับนะฮะนี่แหละครับ <laughs> คือการโหลดท้ายโดยการที่ตัดแหนบออกเลยนะครับ ก็ให้มันอยู่ในทรงนี้นะครับเพราะว่ารถผมเนี่ยมันไม่ได้บรรทุกอะไรเนาะแล้วก็ตามสไตล์วัยรุ่นก็ต้องหน้าเชิดหน่อยๆนะฮะ <laughs> อยากหน้าเชิดครับนี่ฮะ โอเคละทรงเสมอสวยดีนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ขอบคุณนะฮะที่รับชมนะฮะบ๊ายบาย